นี่คือช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลกฟุตซอล ห้องเย็นท่าข้ามยังคงเดินหน้าลุ้นตำแหน่งแชมป์อย่างต่อเนื่อง หลังจากที่บุกไปเอาชนะนนทบุรีอย่างขาดลอย ด้วยสกอร์ 6-1 ในแมตช์รองสุดท้ายของศึกฟุตซอลไทยลีก 2025 และตอนนี้พวกเขากำลังจะไปตัดสินชะตาชิงแชมป์ในนัดชิงชนะเลิศสุดท้ายของฤดูกาลนี้คุณรู้ไหมว่า ฟุตซอลเป็นกีฬาที่คล้ายๆกับฟุตบอลแต่เล่นในสนามเล็กกว่า และใช้บอลที่มีขนาดเล็กกว่าทำให้ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความดราม่าและความเร็วที่สูสีกับกีฬาใหญ่ๆ อย่างฟุตบอลหากคุณเป็นแฟนกีฬาคุณคงไม่พลาด ช่วงเวลานี้แนอน มาเริ่มจากรายละเอียดของการแข่งขันกันก่อนดีกว่าในศึกเมฟุตซอลไทยลีก 2025 ที่เพิ่งผ่านมานี้ ในแมตช์เดย์ที่ 25 ซึ่งเป็นนัดรองสุดท้ายของฤดูกาลเมื่อวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน 2568 ทีมนนทบุรีฟุตซอลคลับได้เปิดบ้านต้อนรับทีมรองจ่าฝูงอย่างห้องเย็นท่าข้ามณสนามลำโพสเตเดียมที่น่าสนใจคือการแข่งขันนี้ไม่ได้เป็นแค่การต่อสู้บนสนามแต่ยังสะท้อนถึงความคิดริเริ่ม และกลยุทธ์ของแต่ละทีมในกีฬาฟุตซอล ซึ่งสำหรับมือใหม่ ที่ยังไม่รู้จักฟุตซอลเน้นการครอบครองบอลและการผ่านบอลอย่างรวดเร็วทำให้แมตช์แต่ละนัดเต็มไปด้วยการพลิกสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน แถมยังเป็นกีฬาที่ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์มากมาย เหมาะสำหรับทุกคนที่อยากลองเล่นเพื่อความสนุก เกมเริ่มขึ้นมา ห้องเย็นท่าข้ามเป็นฝ่ายที่ครองเกม และนำห่างออกไปก่อนด้วยสกอร์ 2-0 จากประตูของวรศักดิ์ ศรีหรั่งไพโรจน์ในนาทีที่ 2 และฟาบริซิโอในนาทีที่ 5 ตามลำดับแต่ทีมเจ้าบ้านนนทบุรีก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ พวกเขาตีไข่แต่กลับมาหลายหนด้วยประตูของณัฐพงษ์มลทีในนาทีที่ 8 ทำให้เกมกลับมาสนุกขึ้นอีกครั้งแต่ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจ เพราะหลังจากนั้นห้องเย็นท่าข้ามก็ระเบิดฟอร์มเต็มที่โดยทัพนักเตะเทพประชัยรัวเพิ่มอีก 4 ประตูจากผู้เล่นคนละคนได้แก่เทิดศักดิ์ เจริญพงษ์ในนาทีที่ 18 และ 34 รวมถึงศิกษกะ พรามอนงค์ คาในนาทีที่ 24 และณัชพล แตงพลอยในนาทีที่ 35 จบเกมห้องเย็นท่าข้าม จึงบุกชนะนนทบุรีอย่างเฉียดฉิวด้วยสกอร์ขาดลอย 6-1 นี่คือการแสดงให้เห็นว่าการแก้เกมอย่างรวดเร็ว และความสม่ำเสมอในการเล่นเป็นกุญแจสำคัญในฟุตซอล หากคุณเป็นแฟนบอลคุณอาจถามตัวเองว่าในฟุตบอลปกติการพลิกสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ยากขนาดไหนแต่ในฟุตซอลมันเป็นเรื่องปกติมาก ด้วยชัยชนะครั้งนี้ห้องเย็นท่าข้ามจึงสะสมคะแนนเพิ่มขึ้นเป็น 62 คะแนน จาก 25 นัดทำให้พวกเขาอยู่ในอันดับ 2 รั้งตาม หลังจากฝูงอย่างการท่าเรือ ASM เพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้น และตอนนี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่นัดสุดท้ายที่จะตัดสินแชมป์ในสัปดาห์หน้าคุณคิดไหมว่าคะแนนที่ห่างกันแค่จุดเดียวนี้จะนำไปสู่ความตื่นเต้นแบบไหน และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไปไม่ใช่แค่เรื่องของคะแนนแต่ยังเกี่ยวกับความฟิตและการจัดการทีมด้วย เพราะในฟุตซอลการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆก็อาจเปลี่ยนเกมได้เสมอ สำหรับโปรแกรมในนัดชิงชนะเลิศสุดท้ายของศึกเมฟุตซอลไทยลีก 2025 นั้น การท่าเรือ ASM จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของธรรมศาสตร์สแตลเลียนในขณะที่ห้องเย็นท่าข้ามจะเปิดบ้านต้อนรับสุราษฎร์ธานี โดยทั้งสองแมตช์ จะลงสนามพร้อมกันในวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 2568 เวลา 18 นาฬิกานี่อาจเป็นจุดที่เกิดความขัดแย้งเพราะบางคนอาจโต้แย้งว่าการจับสลากหรือแม้แต่สภาพสนามในบ้านของแต่ละทีมมีผลต่อผลลัพธ์แต่ในความเป็นจริงมันคือการทดสอบความสามารถที่แท้จริงของนักเตะทุกคน ข่าวที่เกี่ยวข้อง โปรแกรม MEA ฟุตซอลไทยลีก 2025 ลิงก์ดูสดฟุตซอลไทยลีก 2025 https://sport.true.net/detail/5ojpps3db3v อันดับตารางคะแนน MEA ฟุตซอลไทยลีก 2025 อัปเดตล่าสุด https://sport.true.net/detail/bg8v2bkjnqp Official Truevision คว้าสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตซอลไทยลีก 2025-26 https://sport.true.net/detail/b3w21k แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรบ้าง คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าห้องเย็นท่าข้ามสมควรได้แชมป์ด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้ หรือว่าการท่าเรือ ASM มีโอกาสพลิกสถานการณ์ได้ เพราะเป็นทีมจ่าฝูง มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะนี่อาจเป็นหัวข้อที่สร้างความแบ่งแยกได้มากกว่านี้